โอ๊ตเจ้าของโครงการหมู่บ้าน D2home เดชอุดม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเยี่ยมชม แล้วก็ดูห้องน้ำที่โครงการกัน ไปเลยครับ ครับลูกบิดประตูที่เราใช้ก็จะเป็นของ h a f l e ครับผม เปิดเข้ามาเป็นบาน ยู พี วี ซี ว้าว สุขภัณฑ์ของเราครับผม ทุกชิ้นเป็น American Standard รุ่น Easy Flow ทั้งอ่างล้างหน้า ชุดชักโครก แล้วก็ครับชุดฝักบัว Easy Flow คืออะไร เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็น Limited Edition การใช้งานง่ายครับ แค่กดเปิดปิดปุ่มสวิตช์นะฮะ เป็นสวิตช์เปิดปิดนะ Easy Flow สมชื่อจริงๆ ใช้งานง่าย ดีไซน์เรียบหรูครับผม จะมีทั้งเป็นซิงค์แล้วก็อยู่ในส่วนของ ครับฝักบัวก็เช่นกันครับ เดี๋ยวเราแถมเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น ให้ฟรีอีกหนึ่งชุดครับผม ใช้งานง่ายทุกชิ้นเป็น American Standard ทั้งหมด ชักโครกก็ American Standard สามทางวาล์วต่างๆก็ American Standard ทั้งหมดเลย เนี่ย ครับ ดูฝาชักโครกเลยว้าว เนี่ยจุดเด่นของฝาชักโครกฮะ ไม่มีการกระแทกเพราะเป็นระบบ Easy Flip มันจะค่อยๆปิดเอง ไม่ต้องกังวลว่าเปิด คาทิ้งไว้แล้วมันจะ ดังลั่นตอนที่เราปิดนะฮะ แล้วก็กระจก กระจกก็ดูเรียบหรูครับ เดินดิ้นทองยาว ในส่วนของกระเบื้อง โครงการเราเลือกใช้กระเบื้อง Cotto ทั้งกระเบื้องปูพื้นและผนัง ตรงนี้จะเป็น เกล็ดวิบวับเลย ใช่ ถ้าคุณผู้หญิงชอบห้องน้ำโทนสีขาว โครงการเรานี้ตอบโจทย์ของท่านเลย ครับ ในส่วนของกระเบื้องพื้นก็เช่นกัน จะเป็นกระเบื้องพื้น เป็นลายหินอ่อน ครับผม ฝั่งนี้ก็เป็น Cotto เหมือนกันทั้งหลัง มีหน้าต่างบานกระทุ้งให้ครับผม ในกรณีที่ ต้องการเปิดรับช่องแสงก็สามารถเปิดบานกระทุ้งออกได้ ราวตากผ้าก็ American Standard ทั้งหมด ลูกบิดประตูและบานประตูครับเป็นบาน ยู พี วี ซี ข้อเด่นของประตู ยู พี วี ซี คือ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่โก่ง เพราะว่ามันทำจากวัสดุที่ทดแทนจากไม้ มีน้ำหนัก ที่เหมาะสมกับการใช้งานครับผม ขอบคุณครับ